ขาก็เหี่ยวแล้วนี่เริ่มจะเป็นนั่นแหละ
อื มใส่ๆๆเบิ่งหั่น
เหี่ยวได้แล้ว ไคแหน่แล้ว ย่างก็ได้
อ๋อเพิ่นพาแบบเอ่อขึ้นแบบลวงยาวขึ้นไปฮอดพี่เลยเนาะ
แม่นเหยียบใกล้จะนั่นเหยียบ
โดย
อื
นั่นแหละ
มแห้งแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแผลเพิ่นนี่เนียมเนาะเนียดเนาะอากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดสว่าง
เหยียบ
จ้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนอื่นกราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยพบเจอกันอีกคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพบพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยตอนเช้าๆประมาณเก้าโมงเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะอ่าตัดภาพออกมากะใสสว่างแดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมีแดดแน่น้อยนึงเนาะอ่าหวังว่าตอนเที่ยงหรือว่ากลางเว้นอาจสิบ่เห็นแสงแดดอีกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีตอนเช้าๆเช้าๆแบบนี้เด้อเนาะอ่าพบเจอกันอยู่ที่หน้าห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยหน้าตึกเนาะอ่ารัชนีห้องพักว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ะตอนนี้ก็บ่าวจันเนาะออกมาเสนอตัวรอท่าพี่น้องเอ้ยอ่าทางบ่าวเตียงเพิ่นตื่นเนาะแล้วก็ทางบ่าวตูนเพิ่นก็ยังบ่ทันลงมาพี่น้องเอ้ยบ่าวจันลงมาก่อนหมู่มื้อนี้เนาะอ่ากะทางน้องเพิ่นกับเอื้อยจากะจักอาบน้ำอาบท่าแล้วเด้อบ่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็เป็นมื้อที่สามแล้วพี่น้องเอ้ยที่อ่าทางน้องโมเพิ่นเนาะได้ออกจากโรงพยาบาลว่าซั่นอ่าก็ได้แวะเวียนเข้าไปทำความสะอาดอ่าแผลพี่น้องเอ้ยก็เป็นมื้อที่สามนี่เนาะพี่น้องเนาะก็ยังอีกประมาณสี่มื้อพี่น้องเอ้ยสี่มื้อห้ามื้อเนาะพวกเราก็สิได้อ่าหวนคืนกลับบ้านบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าก็พู้นแหละอ่าพังเบิ่งแพทย์เบิ่งหมอเพิ่นนัดมาใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพาน้องเพิ่นมาตรวจสอบกรามแล้วก็ตรวจสอบช่องปากอ่าผังรากแข้วว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ตึกทันตกรรมว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ้าเนาะก็หลายคู่หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยทักทายเข้ามาว่าว้าวว่าซั่นเนาะอ่าพาน้องพานุ่งเพิ่นไปแวะเวียนอ่าจนฮอดจอดถึงพุ่นเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ้าก็อ่ามันเป็นเวียกของพวกเราอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ อ่าทักทายเข้ามาว่าว่าจันว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือขี้ฮอดลูกขี้ฮอดเมียแท้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาบ่เคยจากกันนานขนาดนี้อ่าเคยอยู่นำกันมาตลอดพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มื้อแต่งกันพุ่นแหละเนาะอ่าบัดนี้บัดซ้ำมานำบัดมีลูกซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คิดฮอดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ถึงขั้นว่าอดบ่ได้ทนบ่ได้ดอกเนาะอ่ากะธรรมดาพี่น้องเอ้ยจากกันคุยกันทางโทรศัพท์คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็บ่ว่าหลายแดะพี่นี่พี่น้องเอ้ยเข้าไปทักทายสบายดีทางน้องโมกับเอ้ยจ๋าเพิ่นซะก่อนเนาะเป็นจังใดแล้วเตรียมความพร้อมแล้วบ่อ่าที่จะอ่าไปล้างแผลพี่น้องเอ้ยก็น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันอ่าย่างคล่องปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะยังเจ็บอยู่แสดงว่าเพิ่นผ่าเนื้อเยื่อแบบส่วนขาเนาะเอามาใส่ส่วนนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยอ่าวันที่สามแล้วเนาะไปอัปเดตล่าสุดพี่น้องเอ้ยอาการน้องโมเป็นแนวใดเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันมื้อที่สามหลังจากออกมาจากโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยไปเนาะเสียงสีแหบหน่อยนึงเมื่อคืนนี้ก็นอนอ่ากินเอ่อขอโทษพี่น้องเอ้ยกินขนม <laughs> กินขนมปังใส่นมเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เลยอ่ามีเสียงแบบอ่าแหบๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเอ้าตอนเช้าๆนี่ก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปเข้าไปเบิ่งอัปเดตอาการน้องเพิ่นก่อนอยู่ห้องตื่นแล้วบ่เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าก็โอเคพี่น้องเอ้ยเข้าไปเคาะเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะเป็นจังไดเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าอาการโดยรวมมื้อล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะอ่าตื่นแล้วบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยอ่าไปเบิ่งนำกันเนาะอ่ากะหมอนัดเพิ่นแต่เก่ากะบ่ให้เกินเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงกะยังโทรยังทันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเป็นเวลาเวลาตอนเช้าๆเนาะวันนี้ได้เด้เคาะก่อน <laughs> จ๊ะเอ๋ยังบ่ตัดภาพออกมาทางนี้เลยพี่น้องเอ้ยสีชมพูอองตองมื้อนี้เนาะสีหวานแววสวยงาม <laughs> อ่ายังเพิ่นยังบ่ทันลงมาอยู่อ่าลงมาก่อนแต่ว่าจันพี่น้องนั่งรอถ่าแป๊บนึงเนาะโอ้ยโดยสบายดี <laughs> สบายดีเอ้ยจ้าโอ้ยมีแต่คนงามๆบัดนี้เนาะบ่ <laughs> เอ่อไปเฮ็ดผมมาใหม่ว่าซั่นเมื่อวานนี่เนาะอืมเป็นจังไดตื่นแต่จังโมงน้องล่ะ
โมงเจ็ดโมง
เจ็ดโมงอ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันให้เพิ่นฟังเสียงชัดๆหน่อยๆหนึ่งเนาะ ตื่นแต่เจ็ดโมงพูกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
โดย กินแล้ว
อ่ากินเรียบร้อยแล้ว
โดย
โอ้ไปช่างไวว่าแท้พี่น้องเอ้ยโอ้ทางนั้นก็ย่างสลงซึ่งเด้งลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป พี่น้องเอ้ย คือเก่า
<laughs> คือเก่าสลืมสลือ <laughs> เอานั่งก่อนนั่งก่อน
ไป ถ้าใช้ประตูนเนี่ย
อ่าถามประตูนกันแป๊บหนึงพี่น้องเอ้ยประตูนเพิ่น สิแม่นยัง แคะขี้พันยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
เฮียนเอาได้ประตูนเนาะ
<laughs> นอนนอนก่อนหมู่อีกแล้วก็ตื่นตื่นน้ำหลังพี่น้องเอ้ยประตูน
เป็นเรื่องธรรมดาคนนอนก่อนต้องตื่นทีหลัง
บ่อื
ตายแล้วเนาะ
ม โดย <laughs> เอาแพทย์หมอเพิ่นก็นัดเวลาส่ำใดซะแต่เก่า
ได้อยู่ได้
ได้อยู่เนาะอ่าโอเคซะพี่น้องเอ้ยยัง
ปล่อยเลย ปล่อยเลยแต่ว่าไปช้าเพิ่นจะเว้านะ
อืมก็คือมาช้าแท้ว่าซั่นเนาะ
คนหลายๆเนี่ยไปมันหลาย
<laughs> เอ่อต้องไปเพื่อรอคิวเนาะ
เนี่ย
แล้วก็บ่ให้เกินบ่ให้เกินเที่ยงว่าซั่น อ่าถ้าละช่วงเที่ยงแล้วเพิ่นสิพักเที่ยงเนาะ
โดย
เป็นนี่ใดบัดนี้ที่นี่อ่าขอถาม เรื่องราวแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อัปเดตอาการล่าสุดมื้อที่สามได้ออกมานี่เนาะเป็นจังได
อันนี้แล้ว
ใครแน่แล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งขอเบิ่งหน้าอีกจักหน่อยห
โดย แข้งขาก็
ขาก็เหี่ยวเลยนะเริ่มจะเป็นนั่นละ
นึง อื มใส่ๆๆเบิ่งให้
เหี่ยวแหน่แล้ว ไคแหน่แล้ว
เหี่ยว
ย่างก็ได้
อ๋อเพิ่นพาแบบขึ้นแบบลวงยาวขึ้นไปฮอดพี่เลยเนาะ
แม่นเหยียบใกล้จะนั่นเหยียบ
โดย
อื
นั่นแหละ
มแห้งแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแผลเพิ่นนี่เนียมเนาะเนียดเนาะ
เหยียบ เนี่ย
เนียบบ่เพิ่นเอิ้นเนียบเนียบ <laughs> เนียน เอ่อมีแต่ฮอยอันอันนี้เด็กๆน้อยๆ
เมื่อวานนี่ยางไปตัดผมก็ไปกับมาหลายคนตก
อยากอยากไข้บ่
เหนื่อยมันก็เลย บ่
ก็เลยโยบ
ตื่นมาตอนเช้าก็เลยแบบอันนี้เลย
อืม
ได้ใส่แห้งเมื่อวานนี่เลยเหี่ยวเลยเด้
เหี่ยว
ตีนเลย
ปกติเพิ่นใช้
ตีนมันไข้แต่เก่าเลย
ยางไปยางมาก็เข้าห้องน้ำเมื่อวานนี่ยางหลายอ่ะ
<laughs> อื ม
อย่าไปบ่อยู่
บ่ มันยาน
แม่นดีขึ้นแล้วเตียงเพิ่น
บ่มันยาน
มันไคแหน่
ใส่อัน
เอ่อแสดงว่าดีขึ้นเนาะ
แบบเพิ่นได้ยางหลายแม่นมัน
โดย
อื
ก็ยานไป
ม
ปกติเพิ่นย่านมันอันนั้นไหมย่านมันเค็ง
ย่านแล้ว ระวังหลายแล้วมันเค็ง
ระวังหลายแม่น
แม่น
โอ
เมื่อวานนี่ยางหลายเลย้เหี่ยวเลยอะ
โดยเหี่ยวแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นเหยียบแจกได้เลยเด้
ก็เลยเบาแหน่
อืมเอากะมัน มื้อที่สามได้เว้าเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าคณะดีไปตามลำดับว่าซั่น
ถ้าจะเมื่อมันจะย่างแบบได้
อื
ปกตินั่นแหละ
ม
แต่ห้องวันที่สาม
<laughs> เอ่อทั้งอ่านี่ได้ซะ
เมื่อแล้วบ่
อยากมา
<laughs> คิดฮอดแม่เลยเนาะอ่าหลายมื้อแล้วจักมื้อแล้วก็โดยรวมนี่พี่น้องเอ้ยฮอดแล้วบ่สิบสี่
โดย
สิบห้า
อยู่
ตั้งแต่
ตั้งแต่มื้อมาสิบเจ็ดมื้อนี่พุ่นแหละเนาะ
อืม
อืมสิบเจ็ดเลยพี่น้องเอ้ยป๊า
ผ่าตัดตั้งแต่วันที่สิบห้าก็
เลยเลยครึ่งเดือนเรียบร้อยเนาะ
ผ่าตัด
อืมเลยเรียบร้อยว่าซั่นพี่น้อง
เอาเมื่อวันที่สามก็เช้ามื้อเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
ว่าเอามาวันที่สิบสามเด้ เอาเมื่อวันที่สามเช้ามื้อพอดี
อืม พอดีเช้ามื้อพอดีอ๋อยังบ่ฮอดเดือนซั่นเนาะ
ยายนอนเลย
<laughs> บ่อย่าให้ฮอดบ่ <laughs> เออโดยก็พอดี
เศร้าก่อนเศร้าก่อน
อยู่ต่ออีกเนี่ยฮอดเดือน
<laughs> แม่
บ่ไหวแล้วก็
แม่นก็พอดีพอดีแหละซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
เงินในกระเป๋าก็บ่มีถ้าอยู่ไปขนาดนั้นนะบ่ได้ทำงานนะ
อืม
เอาแต่เงินไว้
เจ้านายก็สิไล่ออกพ่อเจ้านายบาดนี้
แม่น
เอ้ยสาวทางเอื้อยจ๋าเพิ่นก็ย้านหางานใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นก็อยาก
เพิ่นบ่ใจร้ายขนาดนั้นดอก
อื ม
บ่ปลอบใจตัวเองบ่
อยู่ บ่ปลอบใจตัวเอง
ภาวนาอยู่นี่
เออ
สวดมนต์อยู่แม่น
ภาวนาอยู่
มีมีอันน่ะลูกน้องผู้เดียว โอ้เพิ่น
น้องผู้เดียว โอ้ยเจ้านายเพิ่นก็บ่เอานั่นดอกบ่เอา
เอ่อ
เว้าในคลิปมันเด้
คนอื่นดอก
อื
เว้าในคลิปนะ
ม
ว่า
เพิ่นเห็นอยู่ดอก ขอความเห็นใจ
ฝากฝากบอกฝากบอกเพิ่นแหน่อยากบอกหยังเพิ่นบ่ ถ้าถ้าเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่
รออีกสักสองสามมื้อ
ไปกว่า
เอออย่ากลัวนะ
เจ้าอย่าว่าได้ดิว่าสองสามมื้อบ่
<laughs>
สองสามมื้อพิงก้อยบ่
รอ แม่นรออีกสองสามมื้อจึง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปอยู่ดอกเนาะแต่ว่าขั้นตอนแรกนี่ต้องเมื่อบ้านก่อนเนาะ
มื้อ ไป แม่น
เจ้าสิกลับลงมามื้อใดก่อนเจ้าว่า
ว่าวันที่หกนะ
ที่หก
บ่สิได้ย้ายดอกสิได้
ที่หกเกือสิมาฮอดพี่ก็ที่เจ็ดเนาะ
เลื่อน แม่น
อืม แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
บ่อยากอันนั้นนะลองมาก่อนว่ามื้อแล้วเป็นแนวใด
เอ่อถ้าเทื่อเมื่อคิดฮอดลูกหลายแล้วอยู่นำลูกอีกจักเนาะ
ถ้ามีเวียกมีงานแหน่อืม
อืม
ถ้ามีเวียกแหน่ก็อยู่อีกสักมื้อสองมื้อนะ
อืมสิมีได้ยามนี่เกี่ยวข้าวได้ยาม
อืม
เรื่องเกี่ยวข้าวบ่ต้องห่วง
อืม
บ่ไปแน่นอน
อืม
โอ้
ไปสิได้กินค่ะ
บ่เป็น
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินข้าวเพิ่นอยากกินนั่นน่ะขนมจีน
กินมีเส้นบ่
เดี๋ยวค่อยมากรุงเทพค่อยซื้อกิน
อืมโดยโดยโดยอ่ะ
เมื่อบ้านก็เขาบ่ให้กินก็ไปหาแถวนั้นแหละ
น้องโมพี่น้องเอ้ยเนาะก็เบิ่งก่อนเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นก่อนเป็นจั่งใดฮุบเหี่ยวอยู่บ่มื้อนี้โอ้
เดือนละมื้อ
เดี๋ยว
ถือว่าโหบลงเรื่อยๆเนาะ
โดย
ใกล้จะงามละ
อืม ใกล้จะงามแล้ว
เดือนสองเดือนพุ่นเลยค่อยสิเข้าล็อกเข้ารอย
เออ
แม่น
เนาะ
แม่น
ประมาณสองเดือนเพิ่นว่า
อ่าประมาณสองเดือนเนาะ
เพราะมันไปยังบวม
สองเดือนนี่คือปกติเนาะ
โดย
ปกติเบิ่งสิเบิ่งรูปเบิ่งร่างได้
เพราะว่ามันยังบวมทางนี้อยู่
ยังบวม
แต่ตอนนี้เรายังเบิ่งบ่ออกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันยังมีการบวมเนาะแล้วก็ยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใด
โดย เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันโดน หักสิไปวาน
บางทุนสงสัยเรามีลูกน้อยเนาะ
ฮะ อ๋อบ่ตูน
นะ อืมสงสัยเรามีลูกน้อยอ่ะ
<laughs> ลูกน้อยคือกันสองหากันเท่าใดก่อนแล้ววะสองสองปี สามปี
นานนาน
โดยก็ อาบน้ำเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยหากะเพิ่นฟังข่าว อาบน้ำเพิ่นก็เอาโทรศัพท์ฟังข่าวเด้ ออบออบอยู่ในห้องพู้ข่าวอิหยังก็
โอ้ บ่แล้วจักเทื่อกัน
เอ่อกำลังหลังได้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นก็ติดเกาะติดกระแสข่าวอยู่ว่าซั่น
เข้าบ้านเข้าเมือง
อืม
จังได้ทัน
ยังยังบ่เช้าอยู่มื้อนี้นะ
ยัง ยังเช้าอยู่เนาะหากะเก้าโมงพี่น้องเอ้ย
โดยยังทันอยู่
เก้าโมงครึ่งก็ทัน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้บ่เป็นหยังหรอก
อ่า
โอเคอยู่
อ่า
ข้อยก็ตื่นตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
ส่ำนี้
เออ
แม่นแต่บ่
ลุกบ่ไหวอ้าวอีหลีหั้นเด้
ติ
ตื่นตื่นซื่อๆแต่ลุกบ่ไหว
ลุกมาก็เล่นโทรศัพท์เรือเทื่อถากอยู่หั้นน่ะ
อ่า
มันเคยแหละเนาะ
เกี่ยวเวียนอยู่สามห้องพุ่นแล้วจึงตื่นจึงสิลุกได้เนาะ อืม
ค่อยตื่นบ่ตื่นมาตอนตีสี่นอนต่อพอดีป้าเพิ่นมาเอิ้น
อืม
มาใส่บาตร
อ๋อมีใส่บาตรได้มื้อนี้เนาะ
แม่น
อ๋อมีอันพระมาบิณฑบาตอยู่บ่
แม่น
โอ้สพี่น้องเอ้ยเฮา แต่ว่าเพิ่นมาบิณฑบาตแต่เช้าเนาะ
เช้าหกโมง
ประมาณหกโมงห้าโมงต้องเฮาต้องตื่นแต่ประมาณนั้นได้แล้วซะนี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอ่ะบ่เป็นหยังดอกทางบ้านเฮาก็กำลังใส่บาตรอยู่แหละตอนนี้เนาะ
อืม
ประมาณเก้าโมงพี่น้องเอ้ย
บ่จ้า
<laughs> อ้าวสิมาเอาเงินให้แต่เช้าแท้
คันมีรางวัลที่หนึ่งน่ะเอาอยู่
<laughs> อ่าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยอ่ะก็บ่ได้เจ็บปานใดบ่น้องละโดยรวม
บ่ได้เจ็บ
บ่ได้เจ็บเนาะ
โดย
อ๋อแต่เพิ่น
แต่มันเข่งเนาะ
ไอ้ก็อยากตึงๆอยู่ยังบ่ทันเข้าที่ปานใด
แม่น
ตึงบ่เนี้ย
<laughs> อ่าเพิ่นก็เฮ็ดไปเฮ็ดสีผมเมื่อวานนี้ก็อันอันบ่แม่นไปสระผม
สระผม
แม่นสระผม
อืม
ก็เบาแล้วก็
นอนได้อยู่บ่อันเทิงได้อยู่บ่วานนี้
ได้
ได้อยู่เนาะ
โดย
อ่าโดยโดย <laughs> เอาอดเอาพี่น้องเอ้ยเนาะกะสมัยก็ได้กลับได้แหละวันที่
ครึ่งเดือนแล้วเด้ผ่าตัดเนาะ
สาม พี่น้องเอ้ย
จอดเบิดละ
อ่า
อืม
อืมสิบห้าวันนะ
แห้งคักอยู่พี่น้องเอ้ยแห้งแห้งแห้งแบบแบบบ่มีอะไรเลยเนาะแห้งแบบใกล้สิปกติแล้วแหละ <laughs> อัปเดตโดยรวมวันล่าสุดให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าเสียงเพิ่นก็ยังบ่คล่องปานใดเนาะ <laughs> ทางล่างนี่บ่ได้มีแขวเลยเนาะ
แม่นบ่มีเลย
อืมบ่มีพี่น้องเอ้ยอ่าเอามารอบหน้ารอบในผู้ใดเพิ่นจังสิใส่ให้เนาะ
โดย
<laughs> รอบนี้เอาความปลอดภัยซะก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
กินกับหยังเช้านี่ข้าว
โจ๊กคือเก่า
โจ๊กคือเก่า
โดย
โอ้บ่เบื่อบ่น้องดาบบ่เบื่อบ่แซ่บอยู่เนาะ
ก็อดหั้นแหละโดย
แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นโจ๊กอันนั้นโจ๊กนี่เอาเนาะโจ๊กหมูโจ๊กกุ้งโจ๊ก
แม่น โดย
ทางหมอเพิ่นบ่ได้ห้ามบ่
บ่ได้ห้าม
อ่าแบบว่าเราต้องกินแบบอ่าเฉพาะนั่นๆนะ
บ่เพิ่นก็บ่ได้ห้าม
กินได้หมดค่ะกินได้เพิ่นห้ามแค่ตำบักหุ่งปลาร้าอันดองนั่นนะของหมักของดองเพิ่นบ่ให้กิน
อ่า ของของแสดง
อืม
อืมของแสลงอย่างอื่นกินได้หมดเขาจะกินได้
อืม อืม
มันก็หย่ำยากเลย
แต่แต่ว่าเรายังย่ำยาก
มันยำบ่ได้
ยามยำเพิ่นยังบ่ทันให้ยำ
เลยเนาะ เราต้องกินของเร็วๆก่อน
อ่อนก่อน
อย่างนั้นก็ข้าวต้ม
อ่าเป็นข้าวต้ม
อืม
กินแต่โจ๊กว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ข้าวต้มข้าวสวย
ต้อง ข้าวต้มก็บางเทื่อเราขี่รถไปคือเห็นอยู่ได้เนาะก็เลยก็เลยซื้อมาฝากให้น้องเพิ่นข้าวต้มแบบข้าวต้มปลาซั่นๆข้าวต้ม
มีหลาย หลายอยู่
ข้าวต้มหมูเนาะอ่าแซ่บ
แต่ว่ามันหักมันซื้อตัวแห้งแหล้วดีกว่า
มันเราอยากยามใดก็ได้เนาะ
ในชีวิต
ว่าหม้อหม้อใส่อยู่บ่หม้ออันนั้นเพิ่น <laughs> เอ่อทางพี่เอพี่น้องเอ้ยเพิ่นเวียนสามรอบผมมื้อนะ <laughs> เออ
มีตู้เย็นให้ใส่ตู้เย็นไว้
เออเพิ่นซื้อมาให้ถ้าบัดเวลาคับขันด้วยกันเนาะจังใส่มันเนาะเวลาต้มๆแกงๆจังใส่พี่น้องเอ้ย
เราใกล้เซเว่นอยู่สบาย
อืมเฮาใกล้เซเว่นอยู่เฮาซื้ออ่าโจ๊กตัวที่ว่าเฮาต้มถอกน้ำใส่แล้วโลดเนาะอืมอากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แบบอ่าแบบมีแสงแดดนิดนึงลมเย็นๆเนาะ
ให้คนใส่บาตร
อ่าเพิ่นให้คนใส่บาตรแล้วนี่ก็ขึ้นลงมาอีกบ่จักอันนี้เนาะอื อืม โดยโทรมาบ้านอยู่บ่มื้อเช้ายังแน่เนาะมื้อนี้
อืม
เอ
บ่ทันโทร
อ <laughs> โทรบ่โทรเรื่อยหลายเนาะโทรเรื่อยแล้วสิคิดฮอดเพิ่น
แม่น
<laughs> เอ่ออันเป็นนี่ได้แม่แบบว่าโทรมาเห็นหน้าเฮามื้อจากออกโรงพยาบาลทำบิด
โดยเพิ่นก็ดีใจ
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
อ๋อแต่พี่น้องเอ้ย <laughs> ทางน้องได้สักขอถามแน่บัดทีนี้เนาะ
ก็ดีใจคือกัน
อ่าแบบเห็นอันว่าหน้าตัวเองมื้อแรกหั้นนะ
แม่น ก็รู้สึกว่าดีใจ
เออ
โอ้ยประตูนี่เนาะ
อืม
เบิ่ง
<laughs> ดีใจหลายแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็น
โอ้ดีใจสุด ๆเลยแหละ
อืมโดยดีใจนำทางพวกอ้ายก็ดีใจนำคือกันเนาะอ่าเชื่อว่าหลายคู่หลายคนก็ดีใจนำเจ้าคือกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็นอ่าเมื่อก่อนเนาะก้อนเนื้อมันออกมาว้าพี่น้องเอ้ยวันที่นี่บัดเห็นโค้งเห็นห้างหน้าตาดีขึ้น
โดย คิดว่าสิบ่มีมื้อนี้
โอ้ประตูน
เนาะ <laughs> ถึงขั้น
ไปไป
ถึงขั้นต้องโทรนำเลยได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออมาเด้อมาเด้อเรา
โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ กระดกกระเดี้ยแล้ว
<laughs> หาก็อาบน้ำเมื่อกี้นี่พี่น้องกับเพิ่น
ต้องต้องเร่งแล้วพี่น้องเอ้ยต้องให้เอาเนาะอ่าแล้วสายสายแบบอันนี้แน่นึง
อืม <laughs> สายเนิบๆอืมสายเนิบ
สายเนิบแน่นึง
เป็นคนใจเย็นเนาะ
ๆใจเย็นพี่น้องเอ้ย
แล้วก็แบบออกออกแนวแบบระเบียบหน่อยนึงหั้นนะ
อืม
ว่ามันต้องมีจัดสรรโน่นนี่นั่น
อ่า
บ่คือเราจับกระเป๋าหิ้วไปโลด
คนเรียบร้อย
<laughs> เด้อ
โอ้คนเรียบร้อยแล้วดีมีวินัย
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสักหน่อยเนาะเอาถ่าประตูลงมาก่อนจังพากันเดินทางนั่งถ่าพอดีแหละพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นตัวนั้นน้องบ่ได้ใช้บ่
บ่ได้ใช้
เพิ่นบ่คุ้นว่าเตียงไง
เราบ่ถนัด
ให้เพิ่นใส่เมื่อวานนี่สุลงสุเลงอยู่เกือบเราล้มเมื่อวานนี่ <laughs>
แต่ว่าพอดีอยู่แม่นบ่
พอดีอยู่แต่ว่าเรายังบ่ถนัดมันต้อง
โดย อยู่
เมื่อบ้านต้องใช้ได้ใช้ตัวนี้ยังลำบากหั้นเนาะ
เราต้องใช้ อืม
มันก้มมันสิยากเนาะย่างไป
แม่น ถ้าเอ่อขาดีแล้วก็บ่จำเป็นต้องนั่นก็ได้เนาะ
ถ้าย่างได้
อ่า
คิดว่าส่ำนี้ก็โอเคแหละ
เลยก็
อ่า
จักหน่อยก็ได้
ลง
บ่เพราะลงนี่มันสิสบาย
อืมแม่นเพราะว่าเราต้องใช้แต่ว่าก็มันเราต้องใช้อันนั้นแน่พี่น้องเอ้ยความเคยชินเคยนำเนาะเรายังบ่เคยเลยเฮ็ดมันมันมันไปยากอยู่
แม่น ก็ตอนนั้นแบบว่าใช้แรงแหน่จักหน่อย
อ่า
ต้องมีแฮง
โอ้ท่านประธานเพิ่นก็ย่างโก้ลงมาเลยพี่น้องเอ้ยมุนขิงขิงมา
แม่น
<laughs> สบายดี
โอ้เป็นได้เสพข้าวหลายบ่
เสพข่าว
เออเสียบข้าวหลายโพด
โอ้
ตื่นขึ้นมาก็จับโทรศัพท์พังเราได้อันผู้กำกับนะเพิ่นน่ะ
ย ตายแล้วบัดนี้
<laughs> แม่นบ่ผู้กำกับบ่
มาเองเนาะ
บิ๊กโจ๊กบ่
บิ๊กโจ๊ก
พี่โจ๊กตามเดียว
ลิ้นของใหญ่เลยนะเจ้า
คันเข้าไปห้องน้ำก็ยัง
ลิ้นของสูงเลย
อันนั้นพี่น้องเอ้ยไปใส่น้องละลองลุกเบิ่งอยู่หั่นพี่น้องคล่องแคล่วซำใดเอ้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ
เออนี่ง่ายกว่านี่
้ย อ่า
เด้อแป๊บนึงเด้อ
โดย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 เอาจ้ะพี่น้องเอ้ยครับน้องเพิ่นนี่เด้อบ่เอาตูน <laughs> ครึ่งซอยแน่
ทางใดวะ
เอาพี่น้องเอ้ย
ทางนั้นก็ได้
ทางนี้ก็ได้บ่
โดย
เอาพี่น้องเอ้ย
ค่อยๆค่อย
โอเค เอ๊กะ ย่างเพิ่นย่างไปอันซาผมเมื่อวานนี่เหี่ยวขึ้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เอา
อึบ มา
ไปมื้อที่สามพี่น้องเอ้ยที่พวกเฮาเอ่อลำเลียงน้องเพิ่นไปล้างแผลเนาะ อ่ากะวนเวียนอยู่นี่แหละจนฮอดวันที่สามพุ่นแหละ ตัดไหมแล้วก็จังสิได้
เออเอา
พากันกลับบ้านมาที่นี่พี่น้องเอ้ยโอ
ถ้าสิเอาขึ้นทางเหยียบเลย
้ <laughs> โดย
อ่ะยับเข้ามา
อ่ะ เอาเอาขึ้นพื้นหลังรถเอาเอาขึ้นหลังรถ
เอาไปนำ
<laughs> จำเป็นเพิ่น จำเป็นอยู่พี่น้องเอ้ยตัวนี้เนาะอ่าเอา โอ้ รถเฮากะเข้าของก็เต็มหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ มีหลายคู่หลายคนอยู่เพิ่นอยากเอานู่นนั่นนี่มาให้ว่าซั่นเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆแต่ มัน รถแก่เมื่อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยว่าซั่น อ่าก็ขอบบุญขอบคุณขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ว่าจันขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอ่าพาน้องโมเพิ่นไปล้างแผลก่อนมื้อที่สามแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าถือว่าดีเซาขึ้นตามลำดับบ่ได้เจ็บว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแต่ก็ย่างเครื่องๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเฮาใช้แฮงส่วนขาหลายมันก็ อ่าแบบกระทบกระเทือนแหน่หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็ ขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจขอบ อ่าขอบพระคุณหลายๆที่เป็นห่วงเป็นใยน้องเพิ่นและติดตาม อ่าน้องเพิ่นโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่าวจันไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ อ๋ออากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สบายดี โอ้ เห็นแสงแดดนิดนึงเนาะไปพี่น้อง